สวัสดีค่ะ ตอนนี้บรรยากาศนะคะ เรามามอบรถนะคะ มอบรถ ambulance เทพธิดา2นะคะให้กับอำเภอภูเวียงนะคะ ป้าแจ๋วก็มาในตาก็มานะคะน้องโตเกียว ไปแล้วน้องโตเกียว ว่าเดี๋ยวให้ไปดูรถนะคะ รถจอดอยู่โน่นเดี๋ยวซุ่มมันก็ได้ ซุ่มมันก็ได้ โอเคเราเตรียมนะคะ ไป เอานุกไปกินกับป้าด้วยเหรอลูก ขั้นแรกเขาก็บริจาคไป ใส่ไม่เฮาดิ เอาอยู่ตารางของมือนี่ ผู้เฒ่าอยู่ตาราง
แขนมันแคบมันแขน พวกหน้าตาดีในเรื่องครับ
แม่สวัสดีค่ะ
โอ้ยแดงแดง ขอบคุณแล้วนะถ้าคุณไม่แท้ ถ้าผู้หน่อยแต่ไม่ได้ท่านทัศน์ผู้ใหญ่แท้ แพรวพราว ลูกสองคนสิ
แอลยายเอาไปเอาของมา ลงขั้นนี้ไป
ป้าคุณแจรถ ลูกเลยนะคะลูกนะคะ
เป็นมวนกันพี่น้องหลายคนแบบนี้ผ้ากันมาจอบกันเลยค่ะล่อเร็วนะคะ บอลคนมาเบิดทุกคนในทีมงานนะคะพี่น้องมาเอาดิกับเมีย ไปอยู่นี่
ดาวอะไรอ่ะ
แม่จะพิมพ์นะแม่ขอเนี้ยพิมพ์เลขบัญชีมาซึ่งเอาที่มันเป็นพิมพ์นะเอาที่เด็กกอบบ้างเลยบางที
เดี๋ยวน้องจะขึ้นรถแล้ว น้องโตเกียวจะขึ้นรถแล้วนะคะ อีกสักหน่อยนะพี่น้อง แล้วตอนนี้แดดแดดก็บ่มีดอกนะคะพี่น้อง พี่ตาแชร์แชร์ก่อน พี่ตาแชร์แชร์ ยิ้ม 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 ยิ้มหวานหน่อยค่ะ แชร์แชร์ นี่ น่ารักจังเลย เจียว เจียว เจียว
เจ้าละ
ให้รู้แล้วแล้วว่ากินข้าวต่อได้นี่ พ่อ พ่อ พ่อ
ของเรา ตอนนี้ FC กำลัง ขอถ่ายรูปกับ บอสแอม FC ให้กำลังใจเยอะมากเลยนะ ที่อำเภอภูเวียง
แม่ยุ้ยก็มานะคะ ทุกคนมาหมด ทุกคนในทีมงานมาหมดทุกคนนะคะ มาทุกคนนะคะ
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยว บอสค่ะ
เดี๋ยวรอชมบรรยากาศไลฟ์สดนะคะ